ใครเป็นเหมือนเราบ้างคะ รู้สึกตัวหนักๆ เพราะทานเนื้อมาทั้งสัปดาห์ วันนี้เรามีเมนูผักง่ายๆ แต่อร่อยมาก วัตถุดิบก็หาได้ง่ายเราคนรักผักต้อง
รับ
love กะหล่ำปลีผัดหมูติดมัน นำกระเทียมไทย สิบหก กรัมมาโขลกหยาบๆ การโขลกกระเทียมจะช่วยให้เปลือกหลุดล่อนออกมาได้ง่าย นำพริกจินดา สี่ถึงห้า เม็ดมาโขลกหยาบๆ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ หั่นกะหล่ำปลีเป็นสี่ส่วน ตัดแกนกลางออกเพราะมันจะแข็ง เอาชั้นในสุดออกมา เพราะมิฉะนั้นเวลาหั่นมันจะเล็กและเป็นฝอยมากจนเกินไป แล้วหั่นกะหล่ำให้ได้ขนาดที่ต้องการค่ะ ส่วนหมูที่เราใช้เป็นหมูติดมัน หรือว่าบางคนเรียกว่าหมูสองชั้น ซึ่งเราว่ามันมีไขมันน้อยกว่าหมูสามชั้น เทน้ำมันประมาณ สองช้อนโต๊ะลงในกระทะ นำพริกและกระเทียมที่เราโขลกลงไปเจียว เจียวจนมีกลิ่นหอมจากนั้นใส่หมูติดมันลงไปค่ะ ผัด สองสาม ทีแล้วใส่ซีอิ๊วขาวลงไปตามด้วยน้ำมันหอย เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ผัดจนหมูเริ่มสุก จากนั้นใส่กะหล่ำปีลงไปค่ะ
สำหรับวิธีการเลือกกะหล่ำปลีนั้น
เราจะเลือกกะหล่ำปีที่มีน้ำหนักเบาและข้างในกลวงค่ะ เมื่อผัดแล้วจะกรอบอร่อย ผัดจนตัวกะหล่ำปียุบลง
ปรุงรสด้วยน้ำตาลและน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูเพียงเล็กน้อยจะช่วยปรับรสชาติของอาหารให้กลมกล่อมและ balance ค่ะ
เวลาใช้หมูติดมันหลายๆคนอาจจะประสบปัญหาว่าหมูมีเนื้อที่เหนียว
เราเพิ่งลองซื้อกระทะเหล็กหล่อมาใช้
เราพบว่าเนื้อสัตว์ไม่เหนียวค่ะ
เนื้อจะนุ่มชุ่มและอร่อย
การใช้กระทะเหล็กหล่อจะช่วยให้
ผิวภายนอกของเนื้อสัตว์สุกอย่างรวดเร็ว
กักเก็บความชุ่มชื้นของเนื้อสัตว์ไม่ให้ออกมาสุกแต่ยังคงความจุซี่